ไปเลยทุกคน ถ้าหากว่าคุณเป็นคนนึงนะ ขออัดคลิปสั้นหน่อยนะ ที่มีปัญหาผิวหน้า นะ อยากให้ผิวพรรณดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผิวหมองคล้ำ มีกระ มีริ้วรอยบนใบหน้า ผิวไม่เรียบ ผิวไม่อิ่มน้ำ รูขุมขนกว้างๆ สิวต่างๆ หน้ามัน นะคะ มาเปิดใจใช้สบู่ล้างหน้ากับพี่นิดนะ พี่ไม่ได้ยกมาตรงนี้ <coughs> ทำจากทับทิม สบู่นี้นะ ชื่อว่าสบู่ทับทิมค่ะทุกคนค่ะ ไม่ได้เตรียมของอ่ะ ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูคอลลาเจนใต้ผิว ช่วยให้ผิวเรียบเนียนนะ ช่วยให้ผิว ชุ่มชื้นกระจ่างใส ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำให้คุณเนี่ยมีผิวพรรณที่ดีขึ้น ผิวพรรณสดใส ก็ลองเปิดใจค่ะนะ ลองเปิดใจนะ มาลองใช้ดู ใช้ดีเห็นผลก็มาขายด้วยกันค่ะ หนึ่งก้อนแค่ 120 บาทเท่านั้นจ้ะนะ ส่วนผสมนำเข้าพรีเมียม นำเข้าจากเกาหลี มาเลเซีย ออสเตรเลีย แล้วก็อีกประเทศหนึ่งจำไม่ได้จ้ะพี่น้องนะ หลายประเทศ มากกว่าสี่ประเทศขึ้นไป นี่นำเข้านะ โรงงานนี้ผลิตส่วนผสมนำเข้าไม่เหมือนใคร นะ ถ้าหากว่าคุณอยากเป็นเจ้าของแบรนด์ อยากผลิตแบรนด์เป็นของตัวเอง พี่แชร์มาให้คุณได้นะ สำหรับใครที่เก่งๆอยู่แล้ว อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเอง อยากทำธุรกิจเป็นของตัวเอง มีลูกทีม มีอะไรเยอะแยะ เราสามารถทำได้ทุกคน เราขายของคนอื่นอ่ะ เรายังขายได้เลย ทำไมเราจะทำแบรนด์ของตัวเองไม่ได้ เราทำได้แน่นอน นะ เอาแค่ว่าเรามีธุรกิจเลี้ยงดูตัวเองรอด ได้กำไรเดือนละแสนหลายแสนเท่ากับรอดแล้วนะ มีเงินเหลือเก็บนะ หลายล้าน แค่นี้ชีวิตเราก็ดีขึ้นแล้วทุกคน นะ มีทั้งครีม ทั้งกันแดด ทั้งสบู่ล้างจุดซ่อนเร้น มีทั้ง เกี่ยวกับครีมทาผิวนะ มีทุกอย่างครบครันเกี่ยวกับสกินแคร์ ถ้าใครที่อยากเป็นเจ้าของแบรนด์ปรึกษาได้ ขอเพจได้ เดี๋ยวพี่แชร์เพจให้ น่าเชื่อถือเชื่อใจได้ แล้วโรงงานเนี้ยเป็นโรงงานที่น้องเขานับถือองค์พ่อพระพิฆเนศด้วย แล้วเขาก็ทำธุรกิจโรงงานเนี่ย มานานหลายปี ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากนะ อยากเป็นเจ้าของแบรนด์เอง ปรึกษาได้ หรือคุณอยากจะขายสบู่ล้างหน้ากับพี่ก็ทักมา แค่คุณซื้อสบู่คนละหนึ่งก้อนขึ้นไป คุณก็สามารถเข้ากลุ่มเรียนรู้ ลงมือทำขายด้วยกัน ลุยไปด้วยกันได้เลยค่ะ ทักมาที่ Facebook นิตยา กรโสภา แอดไลน์มาที่ 098-504-9762 อย่ารอนานค่ะ โอกาสนี้นะ มาแล้วก็ให้ลงมือทำ มาช่วยกันค่ะ มาช่วยคนไปกับพี่นิดนะ มาขายสบู่ล้างหน้าช่วยกันจ้ะพี่น้อง ใครไม่เคยทำ ไม่เป็น ไม่เก่ง ไม่เกี่ยวกันเลย เรียนรู้ได้ทำได้ เชื่อพี่ค่ะ ท่องคำนี้ไว้ เรียนรู้ได้ทำได้ค่ะพี่นิดนะคะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆจ้ะ